ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำ CB650R Neo Sport Cafe รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2019 มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากครับว่า การเปิดตัวของ CB650R จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในช่วงงาน EICMA Show หรือว่างาน Motor Expo ที่บ้านเรา และจะมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการใช่หรือเปล่า ต้องตอบเลยครับว่าแน่นอน 100% แล้วในขณะนี้ ล่าสุดสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ได้มีการนำภาพรถต้นแบบ concept bike Neo Sport Cafe ที่มีการเปิดตัวในงานปารีสมอเตอร์โชว์มาทำการ render ใส่เบาะนั่งท้าย fairing ท้าย รวมถึงบังโคลน และก็ท่อไอเสียที่เป็นรถ standard เข้าไป ก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับรถ standard ที่มีการผลิตออกสู่ตลาดเป็นอย่างมาก ความจริงแล้วรถต้นแบบที่มีการนำมาโชว์นั้น ก็เป็นการนำรถที่มีการผลิตออกสู่ตลาดจริง มาปรับแต่งเปลี่ยนดีไซน์ ปรับโน่นนิดนี่หน่อย แล้วก็นำออกมาแสดงในงานมอเตอร์โชว์อย่างเช่นเจ้า CB 650R คันนี้นี่เอง นี่คือภาพที่มีการปรับแต่งขึ้นมา ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นการเปรียบเทียบครับว่า ระหว่างรถที่มีการทำ concept bike ขึ้นมาโชว์กับรถตัวจริงนั้นควรจะมีความแตกต่างตรงจุดไหนบ้าง อย่างกรณีคันนี้นะครับเป็นรถที่มีการโชว์อย่างเป็นทางการในงานปารีสมอเตอร์โชว์ชุดไฟหน้าเป็นการตกแต่งพิเศษขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่ของจริงแน่นอน ส่วน upside down หน้าดิสเบรกหน้า Radial Mount ของจริง 100% ครับ เอกลักษณ์ของ Neo Sport Cafe Honda ก็คือไฟหน้าทรงกลม มีไฟ LED ด้านใน 6 ดวงนะครับ ด้านบน 3 ด้านล่าง 3 และก็วงแหวน DRL Daytime Running Light อีก 1 ชุด นับเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งที่คนไทยจะได้ใช้ CB 650R ก่อนใครในโลกใบนี้ แต่หลายคนก็บ่นเข้ามาครับว่าอยากได้ Pro Arm หรือว่า swing arm แขนเดียวทำไมถึงไม่ใส่มาให้ ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อก่อนเราก็เคยคาดหวังอยากได้ Upside Down วันนี้เราได้มาแล้วกับราคาค่าตัวที่แพงมากขึ้น Pro Arm นั้นผมเชื่อว่าในอนาคตจะมีการติดตั้งมาให้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่ รุ่นต่อไป gen ต่อไปจะมาหรือไม่ แต่ว่า gen นี้ไม่มีแน่นอนครับ ผมอยู่วงการมอเตอร์ไซค์มายาวนานกว่า 30 ปีเคยเสนอในความคิดแต่ละค่าย อยากเห็นมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยมี upside down เมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมา กว่าจะเป็นความจริงในวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าดีใจมากกับ upside down หน้าชุดใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย อนาคตนะครับเรื่องของ swing arm แขนเดียวจะเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ช้าไม่เร็ว เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับ NSR 150 SP รุ่น Pro Arm เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่ปีข้างหน้า Pro Arm จะมาแน่นอน แต่ราคาก็จะมีการปรับสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เรื่องราวการเปิดตัว CB 650R จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ